เริ่มเนาะ ได้เลย อ่ะเอามาโปรเกรสคะวันนี้เป็นไงคะวันนี้มาร่วมงาน
งาน 42 บอกเลยว่าเป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากแล้วเป็นเกียรติมากที่แบบได้มาร่วมแบรนด์นี้นะครับ
42
แล้วก็ยังไงดีอะตื่นเต้นมากเพราะว่าวันนี้แบบผู้คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ใช่ ตื่นเต้นมาก
ได้เจอนี่ด้วยนะ พี่โทมัสก้อง พี่โทมัสพี่ก้อง
ใช่ ใช่ เออเออใช่ใช่ฮะ
ก็คือเรียกพี่โทมัสก้อง
อ่าใช่
โอเค
เราเตรียมอะไรมาคะวันนี้เรามาทำอะไรบ้างกิจกรรมวันนี้
วันนี้เราก็เตรียมตัวเตรียมใจมา แล้วก็เรานอนพักผ่อนมาอย่างเต็มอิ่ม
ฮะ พักผ่อนมาเต็มที่
ใช่
อ่า
เอาง่ายคือวันนี้ผมนอนประมาณ 11 ชั่วโมง เพื่อมางานนี้
แต่ว่าวันนี้ก็คือแบบโอ้โหบนเวทีนี้เราเตรียมมาเตรียมตัวมาฉ่ำๆเลย
ผมยังไม่กล้าพูดเดี๋ยวมันจะไม่อย่างที่พูด
แน่นอน อ่า เรามีโชว์อะไรหรือเปล่าวันนี้
<laughs> มีร้องเพลงครับ แล้วก็แบบมีเล่นเกมกับแฟนคลับนี่นั่น ใช่ครับผม
อ่าฮะ
ได้ข่าวว่าเราเป็นคู่แรกกับการเปิดเวทีนี้ด้วยยังไงบ้าง
อะไรอะไรนะครับขอโทษนะครับ
ตื่นเต้นไหมขึ้นเวทีคู่แรก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหมที่เป็นคู่แรกที่สัมภาษณ์ใช่ไหมครับ
ที่เดี๋ยวขึ้นเวที
ขึ้นเวที
อ๋อที่ขึ้นเวทีด้วย
ด้วย เดี๋ยวเรามีเดินแบบใช่ไหม
ต้องถามม่อนว่าตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนะ
สำหรับผมอ่ะผมก็ตื่นเต้น แล้วก็แบบยังไงดีมันแบบมันบูวหวามันแบบ
ดูหวา
เออมันงานมันยิ่งใหญ่มากวันนี้ผมแบบยิ่งใหญ่ที่ผมคิดไว้เยอะมาก
อ่า แล้วแฟนๆมารอเราเยอะมากด้วยวันนี้
ใช่ ใช่ก็แบบมีรอผมแล้วก็รอคนอื่นด้วย
ไม่ได้เจอกับแฟนๆนานแค่ไหนละคะ
เมื่อวานครับ
เมื่อวานก็เพิ่งเจอ
วันเดียว
เมื่อวันก่อน
กันมา
วันเดียว
วันเดียวเลย
เมื่อวันซืนก็มีไปมา
แต่แฟนๆก็ยังคิดถึงนะมากันแบบเยอะเลย
ใช่ครับ
อ่าฮะ ฝากของ 42 ให้แฟนๆหน่อยดีไหมคะ แล้วก็ฝากให้แฟนๆติดตามกิจกรรมวันนี้ด้วย
อ่ะ ได้เลยครับให้ม่อนฝากแล้วกัน
ก็ขอฝากแบรนด์ 42 นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย อย่าลืมไปซื้อกัน แล้วก็ ฝากงานวันนี้ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ฝากแอลมอนด้วยนะครับทุกคน
อ่า
ฝากโปรเกรสด้วย
<laughs>
เราเป็นไงบ้างคะเรามีเลื่อนวันแฟนมีต
ครับ
อ๋อเลื่อนใช่ใช่ใช่ครับเลื่อนวัน
ใช่ไหม
fan meet ครับก็คือเหมือน fan meet ผมอะมันเลื่อนไปวันที่
ประกาศหรือยังประกาศหรือยัง
มันประกาศยัง
ประกาศวันเลื่อนหรือยัง
ประกาศแล้วเหรอ
ประกาศแล้วเหรอ
ประกาศหรือยัง
มันจะยังไม่ประกาศครับใช่
ยังไม่ประกาศก็ดูวันอยู่ใช่ไหมคะ
น่าจะ แบบ อีกสักพักหนึ่งใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างอะเป็นยังไงบ้างระหว่างแบบอ๋อประกาศเป็น
15 15
ประมาณแบบ
พฤษภา
10 พฤษภาฮะ
พฤษภาเลยประมาณ10
พฤษภา
พฤษภาครับ
เท่าไหร่นะ
10 พฤษภา
4 พฤษภา
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยทำให้แบบว่าเราต้องเลื่อนไป ตกอกตกใจไหม
ก็ตอนนั้นอาจจะแบบมีเหตุแผ่นดินไหวอะไรอย่างงี้ก็แบบอาจจะเลื่อนด้วยความที่ตึกอาจจะ
เพื่อความ safety ทุกคน
เพราะว่าตอนนั้นแบบเหมือนทุกคนก็แบบบางคนก็ยังแบบ มือหวาแล้วก็แบบบางคนยังกลัวอยู่แบบเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเลื่อนไปแหละดีแล้วเนาะ
ใช่ สำหรับผมผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ก็ต้องแบบดูส่วนรวมอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อัลมอนด์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
มันก็ เลื่อนไปก็ดีฮะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนไม่คาดคิดว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น
ใช่ครับ
เพื่อความปลอดภัย
อ่าฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็คือมีเตรียมตัวเตรียมซ้อมกันอีกไหมเอ่ย
ก็ถ้าซ้อมซ้อม
หรือพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เฮ้ยผมว่าไม่ต้องซ้อมแล้ว <laughs> หรือเปล่า
ไม่ถ้ามีซ้อมก็คืออาจจะซ้อมเพราะว่าด้วยความที่มันผ่านมา10 วันมันก็ต้อง
ใช่
ทบทวนท่ากันบ้างว่าแบบโชว์มีอะไรบ้าง
ใช่เพราะบางทีแบบมันเวลาผ่านไปอาจจะแบบมีลืมนิดๆหน่อยๆบ้าง
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วของเราเป็นไงบ้างสงกรานต์เรามีงานกันหรือเปล่าคะหรือว่าไปเที่ยวไหน
ว้าย สงกรานต์น่าจะเที่ยว
สงกรานต์ก็คือหยุดพักผ่อนเหรอคะ
ใช่ผมน่าจะเที่ยวพวกเราน่าจะ
ไม่ได้เล่นสงกรานต์กันอีกสองคน
อุ้ยปีที่แล้วเล่นด้วยกัน
เอาปีนี้ล่ะปี
แต่
อ๋อใช่
นี้ล่ะ
ปีนี้อาจจะแบบเราอาจจะไปเป็นกลุ่มใหญ่
อ่า แต่ว่าอยู่กรุงเทพทั้งคู่
ๆก็น่าจะกรุงเทพแหละครับไม่
ใช่
อาจ
น่าไปต่างจังหวัด
อาจจะเจอว่าโปรเกรสได้ตามงานสงกรานต์ทั่วไป
อ๋อ
หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> อาจจะไม่เจอก็ได้
อ่ะแล้วหลังแล้วก่อน fan meet มีเจอมีงานอะไรให้แฟนๆรอติดตามอีกไหมคะสองคน
อืม
แฟนๆน่าจะคิดถึง
ก็น่าจะมีแฟนมีตแหละครับ
ก็คือไปเจอกัน fan meet
ใช
ใช
เลย
่
่
อ่างั้นอวยพรสงกรานต์แฟนๆหน่อยดีไหม
อวยพรสงกรานต์
อุ้ยได้เลยครับ
เออใกล้แล้ว
ก็ ให้มาอวยพรก่อนให้มาอวยพรก่อน
อวยพรก่อนเหรอ เหมือนเคยจำได้ว่าเราเคยอวยพรสงกรานต์เอ้ยปีใหม่
ไม่ใช่อันนั้นปีใหม่
ขอโทษ
<laughs> อันนี้ก็ปีใหม่อันนี้เป็นปี
ปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยลูกอ่ะ
โอเคปีใหม่ไทย
ใหม่ไทย เป็นปีใหม่ไทย
ก็วันสงกรานต์ครับสำหรับใครที่เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางดีๆอย่าขับรถเร็วแล้วก็ขอให้ มีความสุขกับเทศกาลนี้ครับ
ครับเอาผมก็ ยังไงดี อย่าขับซิ่งแต่อย่าให้ใครแซงนะครับ
อ่ะ อย่าให้ใครแซง
อ่ะอ่ะ
<laughs> ก็แบบเดินทางโดยสวัสดิภาพใครไปไหนก็แบบระมัดระวังตัวด้วยบางทีแบบอาจจะเจอแบบ
ใช่
ยังไงอ่ะบางทีอาจจะมีคนสาดน้ำมาแล้วก็แบบมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็แบบค่อยๆขับรถนะครับ
ตกใจ อะไรอย่างเงี้ยให้ระวัง
สาดน้ำมาก็หลบให้ทันนะครับทุกคน
ทุกคน ใช่ก็อย่าลืมไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กันด้วยแบบเผื่อผู้ใหญ่คิดถึงอะไรเงี้ย
เอาวันนี้เรามางานแฟชั่นทั้งทีเนี่ยลองออกแบบแฟชั่นที่จะไปแบบสงกรานต์ให้แฟนๆหน่อยว่าจะใส่ยังไงดีบ้าง
<laughs> โอ้โหของผมเหรอของผมน่าจะชิวๆอ่ะน่าจะแบบยังไงดีอาจจะแต่งตัวแบบเสื้อกล้ามหรือไม่ก็แบบ เสื้อแบบแขนสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเสื้อสงกรานต์แล้วก็กางเกงขาสั้น
อืม
เตรียมรับน้ำ
รองเท้าแตะ ใช่ก็ทั่วไปไหมถือว่าทั่วไปไหมครับ ก็ทั่วไปครับ
อ่ะใส่แฟชั่นอย่างอัลมอนด์ยังไงดีคะ
ก็ แต่งยังไงก็ได้ขอให้มิดชิดก็พอฮะสงกรานต์
อันนี้บอกโปรเกรสเพราะเขาจะใส่เสื้อกล้าม
บอกทุกคนเพราะว่า
เดี๋ยวผมแต่งเบบี้ทีหรือเปล่าเอ้ย <laughs>
สงกรานต์มันก็อยากให้ save ตัวเองเยอะๆช่วงนี้
ใช่
อ่ะโอเคค่ะอ่ะฝากแฟนๆว่าเดี๋ยวเจอกัน fan meet เนาะ
ครับผมไว้ทุกคนนะครับก็เจอกันแฟนมีตนะครับผมวันที่10พฤษภาคมนะครับไว้เจอกันครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับ
เจอกันครับ
โอเคครับ
โอเค
ขออนุญาตนะคะข้างล่างนะคะหนึ่งสองทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ขอฝั่งนี้นะคะเลยครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
ได้เลยครับ ได้ครับ
โอเคโอเค
ค่ะ
ครับ
เราจะได้จบงาน
ครับโตฟังเดี๋ยวฟังนี้ก่อนแล้วกันครับ
ขออีกทีขออีกทีว่าไงนะ
อุ้ยพี่เพิ่งเห็นเล็บอ่ะขอแบบขอรูปแบบโชว์เล็บหน่อยได้ไหม
โชว์เล็บเหรอครับ
เออโชว์เล็บหน่อยเล็บกำลังสวยเลย
อ๋อได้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 ครับ
โอเคหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามน่ารัก
อันนี้เล็บผมหรือเล็บมอน
ขออนุญาตนะครับขยับมาตรงนี้นิดนึงถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังหน่อยโอเค
ได้ครับ พลัง
อะไรครับ